สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนู ปลากระพงสามรสค่ะ ปลากระพงทอดสามรสนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบของเมนูนี้กันเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่เราจะต้องเตรียมกันบ้างค่ะ ปลากระพงขาวหนึ่งตัวค่ะ ก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ผ่าแบนแบบนี้นะคะ แม่อุ๊ใช้เกลือนะคะ ทาขัดถูค่ะ แล้วจากนั้นก็นำมาล้างให้สะอาด แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ บ้างตัวปลาด้วยนะคะ นำกระทะตั้งไฟค่ะ พอกระทะร้อนก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ ทอดปลาก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะคะ พอน้ำมันร้อนจัดก็ใส่ปลาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดด้านแรกนะคะ เราจะใช้ไฟกลางทอด สิบ นาทีค่ะ เมนูนี้เราไม่ใช้ไฟแรงนะคะ ปลาของเราเนื้อจะได้ไม่แข็งกระด้างค่ะ พอครบเวลาก็กลับด้านปลาได้เลยนะคะ เวลาอาจจะไม่แน่นอนก็แล้วแต่แต่ละบ้านสังเกตดูนะคะ ให้ปลาสุกได้ตามชอบใจเราก็คือได้ค่ะ จากนั้นก็ตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมวัตถุดิบที่จะทำน้ำซอสราดปลานะคะ หอมใหญ่ค่ะ แครอทนะคะ มะเขือเทศค่ะ หั่นตามชอบได้เลยนะคะ พริกเขียวแดงโขลกหยาบกระเทียมนะคะ ผักชี ต้นหอมหั่นท่อนแล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำมันพืชลงไปนะคะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่กระเทียมเจียวลงไปเจียวเลยค่ะ เจียวด้วยไฟอ่อนนะคะ เจียวไปเรื่อยๆให้กระเทียมหอมเหลืองค่ะ จากนั้นพอกระเทียมได้ที่ก็ใส่แครอทนะคะ หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศลงไปผัดเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆพอให้หอมของเราสุกใสนะคะ พอได้ที่ก็ทำการปรุงรสได้เลยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ ตามชอบได้เลยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำตาลมะพร้าวนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็ทำการผัดค่ะ ผัดด้วยผัดด้วยไฟกลางนะคะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอเราผัดมาได้สักพักนะคะ เราก็ใส่พริกค่ะ พริกก็ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยนะคะ จากนั้นก็ทำการผัดไปเรื่อยๆค่ะ ให้ได้สีตามชอบใจของแม่ประมาณนี้คือได้แล้ว ถ้าใครไม่ชอบให้ข้นมากก็เติมน้ำเปล่าช่วงนี้ไปได้นะคะ ปิดไฟแล้วก็นำน้ำซอสไปตักราดตัวปลาที่เราทอดไว้ได้เลยค่ะ ตักน้ำซอสโรยตัวปลาเสร็จเรียบร้อยก็โรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ที่เราหั่นท่อนเอาไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูปลากระพงทอดสามรสค่ะ แม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ